เรียบร้อยปลอดภัยความปลอดภัยมาเป็นลำดับหนึ่งนะครับขึ้นสูงสูงลงสัาาตกใกล้ๆได้หลายๆขอยทีมงานกอดเสาเถียงจองโชคดิส้มจองมึงไป แบบไหนแบบไหนไปได้เลยไปแบบทุลักทุเล<ๆ>ครับมีมีเสียวนะครับการเดินทางมีเสียวเขาเมฆนะครับลุกจับ้าเอง ร้อตังนี้มีหลายเลขก,ก็ทันด้วเดิมจเริี่สิเก้าสามสิกสสสิบแปดสิบามสิปลาคา่คุดาหลายมากแพ้ชทั่วไทยนาทิ้เพียงเลยแล้วแต่ในจองไรในจังนั้นรับบางนี่หลายราคานะครับบางนี้ ตอัวนี้หมดเตอหย่ายง้าหไรเนาะเดี๋ยวมาหาเลยตรงๆตๆต้มตุ๋าต้กตองโอ้นี่นี่นี่สามร้อยกับห้าคะแนนครับโอเคครั ไก่ไพระอาทิตย์มาใกล้ลงานเลยงานมลางาหารมอลำอ่อกระแหงเวทีหมอลำด้วครับาก่หมอลำเวทีหมอลำูด้วยนกินมะเข้าหรอได้ไปสบายน่ารักมากเลยขอแม่การ นี่สิทายไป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  เ0็ดสิบพันสามร้บแล้วตาผมนา่จะเลือยเจ็ดแปดาันจะเป็นคาเล่านะครับตามลงมาสามร้อยแปดสิ้าส <38 5. S 2> า้าเทียง